สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็มาถึงแพโลมาแล้วนะคะทุกคน อยู่ที่พัทยานะคะ เดี๋ยวเราจะลงแพกันแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราสองคนนะคะ อยู่ที่อำเภอสิรินธรนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เรียกได้ว่าที่นี่เป็นทะเลน้ำจืดณแดนอีสานใต้นะคะ เรียกว่าอะไรคะพี่เฟิร์น
พัทยาน้อยเองค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่พัทยาน้อยกันเลยนะคะ ไปกันเลย
หาดทรายพัทยาน้อยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลคันไร่นะคะอำเภอสิรินธรเป็นสถานที่ตากอากาศนะคะ และเป็นแหล่งน้ำที่อยู่บริเวณริมอ่าวเก็บน้ำนะคะ ในพื้นที่ของเขื่อนสิรินธรค่ะ ช่วงที่เราเดินทางมานะคะ จะเป็นช่วงเช้านะคะ ก็เลยทำให้ไม่มีคนเท่าไหร่เลยนะคะ ภายในพื้นที่นะคะจะมีการจัดสรรเป็นโซนของร้านอาหารนะคะ แล้วก็โซนของเรือแพนั่นเองค่ะ กุ้งของที่นี่นะคะจะสดมากเลยนะคะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ เขาจับขึ้นมาแบบสดๆเลยค่ะ ปูม้าของที่นี่นะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ บรรยากาศของที่นี่นะคะร่มรื่นดีมากนะคะ แล้วก็เย็นมากเลยนะคะ มุมถ่ายรูปของที่นี่นะคะ มุมสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถ่ายแล้วได้บรรยากาศมากๆเลยนะคะ อาหารของที่นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ รสชาตินี่ก็คืออร่อยมากเลยนะคะ หาดทรายพัทยาน้อยนะคะ หรือเรียกกันว่าทะเลอีสานใต้ค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของคนอุบลราชธานีเลยนะคะ และจังหวัดใกล้เคียง มีบรรยากาศคล้ายทะเลมากเลยนะคะ มีเครื่องเล่นแบบสวนน้ำนะคะ มีสีสันสดใส และก็มีร้านอาหารบนเรือแพนะคะ เรียงรายพร้อมให้บริการนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเป็นอย่างมากนั่นเองค่ะ การเดินทางไปหาดทรายพัทยาน้อยนะคะ ถ้าเราเดินทางด้วยรถยนต์นะคะ จากตัวเมืองอุบลราชธานีไปยังพัทยาน้อยนะคะ มีระยะเวลาประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาทีนะคะ เนื่องจากที่นี่ไม่มีรถสาธารณะให้บริการนั่นเองค่ะ พัทยาน้อย จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เปิดทำการตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าชมเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ของช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ